เมื่อภาษาไทยกลายเป็นเกมที่ชวนให้ทุกคนในครอบครัวได้คิดตาม ผ่านคำถามภาษาไทยแสนสนุก สาม ข้อ ที่ถ้าตอบถูกก็คว้าทุนการศึกษากลับบ้านไปกันแบบจุกๆ และวันนี้ถึงคิวครอบครัวสุดน่ารักที่ยกกันมาทั้งบ้าน ขอต้อนรับน้องตังเอ๋ย น้องตังออม แม่เอ และพ่อตั้ง จากครอบครัวกมลรัตน์ธาดาครับ
เย้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับต้อนรับเข้าสู่เกมท้าภาษาไทย และวันนี้ต้อนรับครอบครัวกมลรัตน์ธาดา สวัสดีนะคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้โหวันนี้ปลื้มปริ่มเป็นที่สุดรู้สึกดีมากๆเพราะได้ยินมาว่าครอบครัวนี้เป็น เอฟ ซี รายการจริงป่ะครับ
จริงค่ะ
เอ้ยจริงเอ้ยมีแว่นตามาด้วยไหนใส่แว่นโชว์หน่อยหล่อไหมหล่อไหมนี่ โอ้เมื่อกี้นึกว่าจะทิ่มตาไม่นะลูกนะเป็น เอฟ ซี ชอบดูรายการพี่คิวเพราะอะไรครับ
เชื่อเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะเปิดให้ดูตลอดบนรถค่ะ ตอนกลับบ้านค่ะ
อ๋อ ขับรถนั่งรถกลับบ้านคุณพ่อแม่ครับทำไมถึงเปิดรายการนี้ให้กับน้องๆดูครับ
ตอนผมเรียนอ่ะผมรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างจะมีมีแต่เนื้อหาตัวหนังสือใช่รูปก็มีนิดนิดหน่อยหน่อย
ยาก โอ้ ครับ
แต่รายการนี้มาทำให้สนุกมาทำให้เด็กจำได้มีละครน้องๆก็ชอบดูที่ว่าเหมือนกับมีมีมี
ฮะ
acting ระหว่าง
มีพลัง
ใช่ใช่มีมีเอฟเฟกต์อีกโอ้ยชอบดูซ้ำที่ตอนกากเลือดก็ดูซ้ำกันบ่อยๆครับ
เฮ้ย แบบกากเลือดนะฮะ
น้องๆเขาก็ได้ได้คิดตามตอนถามเนี่ยครับมันก็ทำให้จำได้
ครับ โอ้โห คุณพ่อพูดมาซะตอนนี้พี่คิวเองดีใจแล้วก็ทีมงานทุกๆคนดีใจมากๆครับเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการอยากให้น้องๆทุกๆคนชอบวิชาภาษาไทยเรียนสนุกและได้ความรู้ไปด้วยต้องเกมท้าภาษาไทยนะครับโอ้ยดีใจแบบนี้วันนี้ก็เลยจัดให้เลยดีกว่าน้องๆพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครับเรื่องแรกที่วันนี้เราจะมาเรียนกันคือเรื่องของการอ่านออกเสียงครับแต่บ้านนี้จะมาแบบธรรมดาไม่ได้เพราะเราจะให้ครูท็อปสายแรปเปอร์มาสอนกันถ้าพร้อมแล้วแรปโยกับครูท็อปดีกว่าครับ
พยัญชนะสระวรรณยุกต์นั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญสุดๆผสมกันจะเกิดเป็นคำในภาษาไทยบางทีบางครั้งอ่านผิดอยู่เรื่อยไปยกตัวอย่างที่ครูเคยได้ยินมาคือคำคำนี้คำว่าโคสนาผิดเป็นโคสนากันหลายคราจากโคตรเป็นโคอ่านผิดอยู่เรื่อยมาเพราะตัวสะกดคือสอฤาษีอยู่ในมาตรากฎจำไว้ให้ดีจะอ่านกี่ที่หรืออ่านอีกกี่ครั้งคราก็ขอให้อ่านว่าโคสนาส่วนคำนี้อ่านว่าขัดสมาธิอ่านขัดสมาธิคืออ่านผิดพลาดขัดสมาธิคือท่านั่งทำไม่ยากอ่านขัดสมาธิจะได้คะแนนมากส่วนสมาธิคือสำรวมกายใจตั้งใจแน่วแน่มีสติอยู่เรื่อยไปและไม่ว่าพี่คิวจะถามอะไรขอให้มีสมาธิคิดต่อไปได้ไว
เอยโยเอยโยใครอยู่ที่นี่ขอมีสมาธิใครมีสมาธิขอให้ยกมือขึ้น อ๋อโอเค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 โอ้โหช้านิดนึงนะคุณพ่อคุณแม่นะสรุปแล้วขัดสมาธิได้ไหมลูก
ไม่ได้
ต้องขัดสะ
ขัดสมาธิ
ขัดสมาธิ
อ่า ถ้าพร้อมแบบนี้แล้วลุยกับคำถามเลยดีกว่าครับเข้าสู่เกมท้าข้อที่หนึ่ง ขอท้าให้ตอบว่าข้อใด คือคำอ่านที่ถูกต้องของคำนี้นะครับ อ่า คำถามของเรานะครับ คือคำนี้นะครับ อ่านว่าอะไรครับผม
อุณหภูมิค่ะ
ไอ้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะพี่คิวให้ตัวเลือกก่อนละกัน นี่คือตัวเลือกของพี่คิวนะครับกอไก่ครับอุณหภูมิ ขอไข่นะครับอุณหภูมิ
เอาแล้วสิครับ น้องตังเอ๋ยไม่มีคำที่อ่านไปเลยนะครับเนี่ย แล้วแบบนี้จะอ่านแบบไหนกันแน่ คิดดีๆนะครับ
พร้อมแล้วเลือกเก้าอี้ได้เลยครับไปเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยยังไง อ้าวตังเอ๋ยจะไปไหนลูก ดูแม่อยู่เหรอ
หนูหนูต้องมาข้างหน้า เด็กๆต้องข้างหน้า
<laughs> พี่คิวช่วยพี่คิวช่วยขึ้นไปนั่งก่อนขึ้นไปนั่งเดี๋ยวพี่คิวเข็นให้ขึ้นไปนั่งอ่าไปอยู่นี่นะ
ครับ
โอเคไหมอยู่ขอไข่ใช่ไหมหนูจะอยู่ขอไข่ใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ขอไข่กันหมด
ขอไข่กันหมดแล้วเราอ่ะ
ขอไข่
ขอไข่ตังเอ๋ยครับทำไมถึงเลือกขอไข่ครับ
เพราะว่ามันเป็นสามพยางค์ค่ะ
ทำไมถึงเป็นสามพยางค์อ่ะ
เพราะว่ามันคุ้นกับที่หนูอ่านมาหนูเรียนมาค่ะ
อ่า
มันใกล้เคียงมากกว่าค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราอ่านเป็นอุณหภูมิ
ค่ะ
อ่ามันใกล้เคียงกับที่เราเรียนมา
ค่ะ
แล้วทำไมมันถึงไม่เป็นอุณหภูมิอะลูก
หนูไม่เคยได้ยินแบบเนี้ยค่ะ
อุณหภูมิ อุณหภูมิ อุณหภูมิอุณหภูมิ เหมือนไหมลูก ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนคุณพ่อคุณแม่ครับทำไมถึงเป็นอุณหภูมิครับ
ฟังครูท็อปเมื่อเมื่อสักครู่ครับก็จะมีคำบางคำที่ที่ไม่ออกเสียง
ครับ อ่า
อย่างอย่างตรงนี้ก็เป็นคำว่าตัวนะเนี่ยไม่ได้ออกเสียงอ่านอ่านอุณหภูมิเฉยๆครับผม
ครับ อ่าตัว
มั่นใจครับ
มั่นใจเลยนะคุณพ่อเมื่อกี้เพิ่งเรียนมาเลยนะ
มั่นใจที่สุด
เออมั่นใจสุดๆเลยคุณแม่ครับ
แม่ก็คิดว่าออกเสียงสามพยางค์ก็คืออุนอุนเนี่ยจะมีนอนเนนเป็นตัวสะกดแล้วก็หภูมิก็ออกกึ่งเสียงแล้วก็ภูมิเนี่ยจะไม่ออกเสียงภูมิเพราะว่าตามที่เรียนมาเมื่อกี้คือจะจะไม่ออกเสียงตัวตัวท้าย
อ่า ครับ อ่า ตามที่เมื่อกี้ครูท็อปสอนเลยเป๊ะเพราะฉะนั้นข้อนี้มั่นใจ
เหมือนครูท็อปสอนเลยค่ะ มั่นใจ
มั่นใจครับ
อ่ามั่นใจขนาดนี้มาดูกันดีกว่าว่าข้อแรกเป็น เอฟ ซี รายการจะถูกไหม ตอบมาแล้วนะครับว่าข้อขอไข่อุณหภูมิและอุณหภูมิเป็นคำตอบที่ ที่ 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 ถูกต้อง เก่งมากส่วนคำอธิบายเพิ่มเติมครับวันนี้เราได้รับการแรปจากครูท็อปไปดูครูท็อปกันเลยครับ
คำนี้อ่านอย่างไรฟังครู ห้ามอ่านว่าอุณหภูมิ และห้ามอ่านว่าอุณหภูมิ ที่ถูกต้องอ่านอุณหภูมิ นอเนนเป็นตัวสะกดนะทุกคน ที่อยู่ในมาตรากล อ่านว่าอุณไม่ออกเสียงนะ และไปดูหอหีบต่อครับ หอหีบตรงกลางให้อ่านว่าหะ รวมอุณด้านหน้าอ่านว่าอุณหะ พยางค์สุดท้ายให้อ่านว่าภูมิ รวมกันอ่านว่าอุณหภูมิ
อุณหภูมิอุณหภูมิอุณหภูมิเป็นคำตอบที่ถูกต้องเย้ โอ้ครูท็อปทำให้เรานี่กระจ่างเลยนะฮะนอนเนนอยู่ในแม่โกนเพราะนั้นอ่านแค่คำว่าอุณแอบแล้วก็หะภูมิเป็นคำตอบที่ถูกต้องรับไปเลยทุนการศึกษา สองพัน บาทโอ้เก่งมากลูกนี่ทางออมเก่งมาก ลุยต่อในข้อต่อไปดีกว่าครับถามก่อนเลยว่าบ้านนี้ ภาษาไทยกับความรู้สึกปกติแสดงความรู้สึกต่อกันไหมครับ
แสดงครับ
แสดงค่ะ
เออคุณพ่อคุณแม่แสดงความรู้สึกอะไรกันครับ
ถ้าใช้ภาษาก็อย่างผมรู้สึกคิดถึงแม่ผมก็บอกว่าคิดถึงคิดถึงแม่นะรักแม่นะเราก็บอกกันตลอดครับ
อ๋อ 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 นี่แต่ว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ห่างกันเลยนะครับ
อยู่อยู่ตรงนี้ก็คิดถึงครับ
คิดถึงกันแล้วเหรอครับ โอ้ยตายแล้ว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 คุณแม่
ใช่ไหมจ๊ะ
ขนาดนี้เลย
ขนาดนี้เลยเหรอลูกเนาะใช่ไหมยังไม่ห่างกันเลยเนาะ
อยู่ใกล้แค่นี้เอง
เออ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 
ความคิดถึงมันห้ามกันไม่ได้ครับ
นี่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 เออแล้วกับน้องๆล่ะครับมีการแสดงความรู้สึกถึงกันยังไงบ้างปกติตังออมแสดงความรู้สึกกับคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ
แสดง
แสดงแบบไหน โอ้โหนี่คือคิดถึงคุณแม่เหรอตังออม
ใช่
ถ้าแสดงความรู้สึกกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าในครอบครัวควรจะแสดงความรู้สึกถึงกันเนอะเราจะได้สื่อสารกันได้ระหว่างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆด้วยวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยความหมายของคำไทยที่แสดงความรู้สึกกันมันมีอะไรบ้างพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับ
ชวนมาเล่นเกมภาษาไทยที่ใช้แสดงความรู้สึกกัน พร้อมแล้วไปลุยกันเลย มาเริ่มกันที่ความหมายแรก อาการดีใจหรือชอบใจมากๆ ความหมายแบบนี้จะเป็นความรู้สึกแบบไหน ปลื้มใจครับ ไปลุยกันต่อเลยกับความหมายนี้ อาการกังวลหรือห่วงใยจะเป็นความรู้สึกแบบไหน พะวงนั่นเองครับ มาต่อกันที่ความหมายสุดท้าย อาการที่ขนลุกขนชันเพราะความหวาดกลัว เดาสิครับว่าเป็นความรู้สึกแบบไหน เฉลย สยองครับ
เรียนรู้กันไปแล้วนะครับทั้งรู้สึกดีทั้งรู้สึกกลัวไหมลูก กลัวกะ
กลัว
เอ้ยกลัวคำถามของพี่คิวไหมถ้ากลัวแบบนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละครับถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่เกมท้าข้อที่ สอง ขอท้าให้ตอบว่า ดูดีๆนะครับ นี่ คำนี้ รู้จักกันไหมครับ
รู้จัก
รู้จัก
อ่ารู้จักอ่านว่า
ว้าวุ่นค่ะ
โอ้ไอเรามันก็เท่ซะด้วย มาวุ่นกันเลยทีเดียวเนาะขอท้าให้ตอบเลยนะครับว่าข้อใด คือความหมายของคำว่าว้าวุ่น ระหว่าง นี่ครับสองตัวเลือกของพี่คิวกอไก่สับสน ขอไข่เสียดายอ่าว้าวุ่นกันเลยทีเดียว <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับไปเฮ้ยโห โหตังออม เฮ้ยตังออมมาคนแรกเลยอะไปกอไก่กันหมดเลยไม่มีสับสนเลยทำไมตังเอยถึงไปคำว่าสับสนครับ
เพราะว่าหนูเคยได้ยินจากหนังสือนิทานการ์ตูนอะไรแบบแบบว่าว้าวุ่นแบบว่าเขาก็
อ๋อ
สับสนนะคะ
ว้าวุ่นอาการเป็นไงครับว้าวุ่น
แล้วแบบว่าเหมือนหาของไม่เจอ
เหมือนหาของไม่เจอ เหมือนเหมือนหาของไม่เจอของไหนอย่างนี้หรอลูกส่วนคุณพ่อคุณแม่ ว้าวุ่นไหมครับ
ว้าวุ่นกันหมด
เออจริงปะเวลาโทรไปหาคุณพ่อไม่รับคุณแม่ว้าวุ่นไหมครับ
ว้าวุ่นเลยค่ะ
ถ้ายิ่งเลิกงานแล้วโทรไปไม่รับเนี่ยยังไงครับคุณแม่ครับ
ต้องไปหาค่ะ
ต้องไปหาเลยเหรอ
<chuckles>
ต้องไปหาเลยเหรอเขาอาจจะ
มันต้องขนาดนี้แหละ
<laughs> ต้องขนาดนี้แหละอาการที่จะว้าวุ่นคุณแม่จะเกิดกับสถานการณ์ไหนบ้าง
เวลาที่หาของลูกไม่เจอนี่แหละค่ะ
อ๋อแล้วรีบจะออกจากบ้าน
รีบ ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วคุณพ่อครับจะเกิดอาการว้าวุ่นตอนไหนครับ
ใช่
ของผมเนี่ยเป็นส่งงานไม่ทัน
อ๋อเรารีบ
แบบทำ ใช่รีบๆก็ดูสับสนดูทำทำถูกทำถูกทำผิดไปใช่ครับผมหรือว่าบางทีทำบางอย่างยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนี่ย
มันถึง deadline แล้วที่จะต้องส่ง ใช่ไหมฮะ ครับ
จิตใจมันก็จะเริ่มว้าวุ่นเลยทีนี้
มันก็จะว้าวุ่นเล็กๆเออนะฮะคำตอบตอบมาแล้วนะไม่มีใครไปเสียดายเลยนะ เพราะฉะนั้นเรามาเฉลยกันดีกว่าครับข้อใดคือความหมายของคำว่าว้าวุ่นระหว่างกอไก่สับสนหรือขอไข่เสียดายตอบมาแล้วว่าสับสนและสับสนเป็นคำตอบที่
ใช่ครับ
ที่ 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 ถูกต้อง เฉลยของเราก็คือกอไก่นั่นเองครับสับสนนะครับอาการว้าวุ่นคืออาการสับสนนั่นเองคำว่าว้าวุ่นนะฮะมีความหมายว่าสับสนมักจะใช้เวลาที่เรามีความรู้สึกหลากหลายอย่างผสมกันปะปนกันไปหมดเหมือนที่เมื่อกี้เราอธิบายเหตุการณ์ต่างๆยกตัวอย่างให้ฟังมันมีหลากหลายเหตุการณ์มากๆเช่น เขาเจอพี่คิวสุดเท่ยืนซื้อแกงส้มอยู่ แล้วก็ซื้อชะอมทอดด้วยทีนี้ก็เลยว้าวุ่นกันเลยทีเดียวไม่รู้จะดีใจจะกรี๊ดหรือจะขอพี่คิวถ่ายรูปสุดท้ายพี่คิวเดินเข้าไปหาแล้วชวนเขาถ่ายรูป <laughs> ไม่ต้องว้าวุ่นอีกต่อไป <laughs> ข้อนี้ตอบถูกต้องครับรับไปเลยทุนการศึกษา สี่พัน บาท สบายใจข้อสุดท้ายแล้วนะลูกคำถามในข้อสุดท้ายครับลุ้นกันดีกว่าว่าแจ็คพอตจะแตกหรือไม่คำถามข้อนี้ครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปเป็นคลิปคำกริยานะฮะเรื่องของวัตถุเคลื่อนที่ผ่านอากาศ ดูให้ดีว่ามันมีอะไรบ้าง อ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำแรกกันครับ หุย
หล่น
ร่วง
อ่า
หล่น
ร่วงหล่น
มีคำว่าอะไรอีกครับ
ร่วง
ร่วงหล่น
ร่วง
หล่น
ล่วง
กระแทก
หล่น
ร่วงหล่น
ตก
ตก
ตก คำอะไรอีก
ไหล
มันคือคำว่าหล่นนะครับหล่นก็คือตกลงมาอย่างในภาพนี้ก็คือกระเป๋าหล่นลงมาจากโต๊ะนั่นเองครับไปดูคำต่อไปกันครับ
หล่น
คำต่อไป นี่วิ
ปลิว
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 นอกจากปลิวแล้วมีคำว่าอะไรอีก
ปลิวลอย ลอย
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 ลมพัด
ว่อน
โอ้ไปเยอะเลยนะโอ้โ
อุ้ยปลิว
ปลิวว่อน
ห
ปลิวอ๋อปลิวว่อน
ปลิวว่อนเลยนะปลิวว่อนเลยนะคุณแม่นะ
ปลิวว่อน
เอ
ปลิวผมว่าปลิวฮะ
อ คำนี้คือคำว่าปลิวครับปลิวคืออาการที่บางสิ่งบางอย่างถูกลมพัดหรือว่าลอยไปตามลมในภาพนี้ก็คือกระดาษปลิวออกไปอืม พร้อมแล้วนะคำถามแล้วนะ
พร้อมครับ
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่เกมท้าข้อที่ สาม ขอท้ายตอบว่าคำกริยาคำนี้คือคำว่าอะไรไปชมเลยครับ อะไร
ปลา ปลา
ร่อน
ร่อน
ล่อน
ร่อน
ปลา
ปลา
บิน
บินอุ้ย
ร่อนผมว่าร่อน
ร่อน
ร่อนเครื่องบินเครื่องบินร่อน
มาขอคนละคำทางเอ่ยว่า
ปลา
ปลาทางออมว่าไง
ปลา
ปลาปลา เนี่ย ตลกนะเนี่ยเราเนี่ยคุณพ่อว่าอะไรครับ
ร่อนครับ
ร่อนคุณแม่ว่า
แม่อยากได้ร่อนเหมือนกัน
โอเคถ้าอยากได้ร่อนเดี๋ยวผมให้ร่อน
อ่า <chuckles>
กอไก่ ลู่ ขอไข่ร่อน
แหม่ข้อนี้เหมือนจะเข้าทางนะครับ พี่คิวให้มาทั้งลู่และร่อนเหมือนที่คุณแม่ขอมาเลย แต่จะถูกหรือเปล่าต้องไปลุ้นกันครับ
พร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับ
ร่อนร่อนร่อนเครื่องบิน
ชัวร์เปล่า ใช่เหรอ
ผมก็ไปตามคนอื่น
<laughs> ถ้าเราอยู่ข้างหลังมันก็จะเนียนๆได้ใช่ไหมลูกนะเออเอออ่ะตังเอ๋ยทำไมถึงเลือกล่อนครับลูก
เพราะว่าคุ้นชินกว่าค่ะ
คุ้นชินกว่าไม่เคยได้ยินคำว่าลู่เหรอ
ไม่ค่อยได้บ่อยอะ
ได้ยินคำว่าลู่จากประโยคไหน
แบบลู่ลมอะ
ลองฟังคุณแม่คุณแม่ทำไมตอบล่อนครับ
เพราะว่ามีอากาศเนี่ยดันสิ่งของ หรือว่าพาสิ่งของวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปอย่างเงี้ย
โอ้เหมือนที่เมื่อกี้ถามเลยวัตถุเคลื่อนที่ผ่านอากาศ
เออแล้วแบบเหมือนมีอาการ
อ่า
ออกแรง ไปอย่างนี้
อ๋อ ให้มันเคลื่อนที่ไป
ให้มัน ให้มันเคลื่อนที่ไป
เออแล้วถ้าลู่มันเป็นไง
มันน่าจะอยู่กับที่แล้วลมพัดมาแล้วก็ปลิวคล้ายๆปลิวอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อื ม
คือกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดวัตถุเคลื่อนที่ไม่ได้ลอยไปในอากาศจะใช้คำว่าลู่อย่างนี้เหรอ
ผมว่าต้องมีแบบต้องมีการใส่แรงต้องปาเหมือนจานร่อนอย่างเงี้ยก็คือใส่แรงไปเครื่องบินก็เหมือนจานร่อนเนี่ย
อ่าอ่า อ๋อเข้าใจแล้วคุณพ่อกำลังจะบอกว่าคำว่าร่อนเนี่ยมันเกิดจากมันมีการออกแรงให้วัตถุสิ่งนั้นเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปในอากาศมันเลยจะเป็นคำว่าร่อนอย่างนี้น่าจะ ส่วนลู่นี่มันลู่เป็นยังไง
อย่างใบสนลูกไปตามลมอย่างเงี้ยก็คือต้นไม้อยู่กับที่แล้วมีใบมาลมพัดเนี่ย
อ่า
หรือว่าถ้าทางคณิตศาสตร์มีลู่เข้าก็คือเทรนด์ของกราฟเนี่ย
อ่า
มีการชี้ไปในทางทางใดทางหนึ่ง
เออมั่นใจว่าน่าจะเป็นร่อน
มั่นใจครับ
โอเคเพราะฉะนั้นชัดเจนครับเอกฉันท์ตอบเหมือนกันทั้งบ้านทุกข้อถ้าข้อนี้ถูกก็แจ็คพอตแตกคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าไงครับคำนี้ควรจะเป็นคำว่าอะไรระหว่าง ลู่หรือว่าร่อน
ร่อน
ร่อนนะถ้าร่อนไปชมเฉลยกันครับ อุ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ร่อนถูกต้อง คำว่าร่อนนะครับคือการทำให้สิ่งประดิษฐ์ที่มีปีกรับลมเนี่ยเคลื่อนที่ไปมาในอากาศนั่นเองครับส่วนคำว่าลู่นะครับคือการเอนราบเป็นแนวไปเช่นต้นสนลู่ไปตามลมนั่นเองข้อนี้ตอบถูกอีกแล้วแจ็คพอตแตกเพราะนั้นครอบครัวกมลรัตน์ธาดารับไปเลย หกพัน บาท ครั้งหน้ากลับมาเจอพี่คิวได้ใหม่ครับเรียนวิชาภาษาไทยสนุกและได้ความรู้ต้องเกมท้าภาษาไทยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามหน่อยดีกว่าความรู้สึกเวลาเจอผีรู้สึกไงครับคุณแม่
รู้สึกกลัวค่ะ
กลัวสิครับแล้วถ้าเกิดเราได้เงินไปซื้อขนมจะรู้สึกไงลูก
ดีใจ
ดีใจแล้วถ้าเงินนั้นหายล่ะลูก
เสียใจ
เสียใจแล้วถ้าเกิดคุณแม่ไม่อยู่บ้านล่ะครับ
คิดถึงครับ
คิดคุณพ่อลังเลคิดถึงนะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงจริงๆคิดถึงจริงๆ
ไม่ได้แบบ คิดถึงไม่ได้แบบเย้อย่างนี้นะ